ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคีไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเล พะเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
ตั้งใจที่จะให้เกิดความโลก ด้วยความสุจริต
อร่อย สนุกต้องดิปเปอร์
อาหารเช้าซีเรียลตราคอปอร่อยง่ายๆ ได้ประโยชน์คอปคอป